สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้กูรูก็จะพามาชม สลัดแดงนะคะ มันต้นใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บมันไปขายแล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย มันโตไวเนาะ สลัดสีแดง สวยงามนะคะ โตไวด้วย วันนี้ฝนตกเนาะ ตอนกลางคืนฝนตก ตกจนถึงเช้านี่แหละค่ะ ผักมันก็เลยสดชื่น ผักสดชื่นมากๆนะคะ สวยด้วย <coughs> เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บแล้วนะคะ จะเก็บไปขายแล้ววันนี้ แปลงนี้ก็มีนะคะ สลัดสีม่วง สวยๆ นู่นก็สลัดสีเขียวนะคะ สวยไหมคะพี่น้อง กูรูลองไปกินแล้วไม่ขมนะคะ กรอบด้วย กรอบและอร่อยเหมือนเรากิน ผักอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เอาไปกินแล้ว ทดลองแล้ว กูรูไม่เคย ปลูกเขาสักทีเนาะ สลัดอย่างนี้ ปลูกแต่สลัดเขียว แต่พอมาลองปลูก โอ้ สวยแล้วก็ มันสวยแล้วก็มันก็ยังไงอะ มันก็คงจะขายดีเนาะ เพราะว่ามีคนสั่งแล้วจองแล้วสองกิโล เขาโทรมาจองสองกิโล พอเขาโทรจองกูรูก็จะ ตัดไปขาย แบบว่าจะไม่ตัดหมดนะคะ ต้นไหนเราก็จะเก็บไว้เนาะ อันนี้ ผักชีโบราณนะคะ ผักชีนี้หอมมาก อยู่อย่างนี้ก็หอม มันเป็นของโบราณของสมัยเก่า ที่ไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมเนาะ บ้านกูรูจะไม่กินผักชี ผักชีอะไรนะ ผักชีที่มาจากตลาดอะนะ เขาจะบอกว่า โอ้ยไม่หอม ถ้าเอาไปขายในตลาดนะ แต่ก่อนเนาะ เราจะเอาผักชีไปขายในตลาด ตลาดที่บ้านกูรูเนอะนะ ที่พะเยาเนอะนะ เขาก็จะถามนะ ถ้าเห็นต้นสวยต้นใหญ่ต้นอวบ เขาจะถามว่า ผักบ้านเราหรือผัก ไอ ผักบ้านเราหรือผักตลาด เขาเขาเรียกว่า ผักที่เราซื้อเป็นซองนั่นแหละ ถ้าเราบอกว่าผักตลาด เขาจะวางไว้ทันทีเลย เขาไม่เอาว่าไม่เอาไม่หอม ต้นใหญ่เฉยๆไม่หอม เขาจะพูดอย่างนั้น เขาจะหาผักชีพื้นบ้านอย่างนี้แหละกินกัน จนทุกวันนี้เขาก็กินแต่ผักชี พื้นบ้านเนาะ มันหอมอะอยู่อย่างนี้ ก็หอมมากนะคะ <coughs> อันนี้ กูรูว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าผักชีต้นใหญ่ที่มาจากตลาดมันอยู่แปลงโน้นค่ะ เรายังขายไม่หมดเลย อันนี้ เราจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ สวยไหมคะพี่น้อง หอมมากใส่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่โอ้โห รากมันก็หอม ใบมันก็หอมเนาะ อันนี้ ไม่สวย กูรูจะเอาเอาทำพันธุ์นะคะ ของโบราณโบราณของสมัยก่อนปู่ย่าตาทวดของเราเนาะ เราก็จะเก็บไว้ค่ะ เพราะสมัยนี้ หาของที่เราไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมนี่มันหายากเนาะ มันหายากมันไม่ค่อยมีต้องคนที่รักการปลูก หรือว่ากินของพื้นบ้านจริงๆ มันถึงจะมี โอ้ยอยู่งี้ก็หอมนึกอยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวหรือว่ากิน อะไรอะน้ำพริกอ่อง ใส่น้ำพริกอ่องนี่อร่อยมาก หอมจริงๆ ลมพัดเข้าจมูกก็หอมแล้วค่ะ ผักชีพื้นบ้านนะคะ ไม่ใช่ของตลาด ผักชีตลาด เราปลูกไว้ทางโน้นเนาะทำแปลงไว้นู่น โตมากเลย ต้นใหญ่ต้นอวบต้นสูงสวยมากนะ แต่มันไม่หอมเนาะ มันหอมอ่อนๆจะว่าไม่หอมก็ไม่ไม่ใช่ค่ะ มันหอมอ่อนๆแต่เนี้ย โอ้โห เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บไปมั่งถอนไปมั่ง เอาไปใส่กับผักชี ต้นใหญ่ของตลาดเนาะ มันจะได้ หอมๆชวนให้คนได้ซื้อกันเนาะ จะถอนสักหน่อยให้มันห่างๆก็ได้ สวยมากเลยนะคะพี่น้องนี่ ผักชีพื้นบ้าน โบราณ สมัยปู่ย่าตาทวดไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรม ผักชีนี้หอม หอมจริงๆ อืม สวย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 ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ ผักขึ้นช่ายนะ ขึ้นช่ายนี้เราก็ หว่านพร้อมกันกับนี่นะคะ หว่านเยอะด้วยนะคะ แต่ทำไม แต่ทำไมมันขึ้นนิดเดียวแล้วก็ เล็กกว่าเนาะ มัน มันเล็กกว่านั่นนะคะ นั่นค่ะ นี่ผักสลัดก็โต ผักชีก็โตหมดแล้วอ่ะ หว่านพร้อมกัน แต่ขึ้นช่ายนี้ โตช้า ขึ้น ขึ้นช้ากว่าผักอื่นๆเนาะ นั่นหมามาคุ้ยเขี่ยอีกแล้ว ตรงนี้ เซ็งกับหมาเนาะ เยอะแยะเลยหมาเราไม่มี แต่หมามาจากที่อื่นนะคะ มันทำให้ของของเราเสียหาย อย่างรั้วตะข่ายของเราเนี่ย ขาดหมดเลยมันมา มันพากันมามุดอย่างนี้นะคะ มันขาดแล้วเนี่ย เนี่ยมันขาดแล้วรั้วตะข่ายของเรา ผักเราก็ไม่สวยเพราะมันมาวิ่ง ตรงนี้เนาะ นี่ เครือถั่วอะไรมันก็ขาด ขาดแล้วมันก็ตายหมดเลย โอ้ยหมา หมา หมาเยอะอะ มากันเยอะเลยเป็นฝูงๆอะ อันนี้ก็เป็นผักชีสีเขียวนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ผักสลัดสีเขียว พูดผิด พูดผิดพูดถูกอีกแล้ว โมโหหมาอีกแล้วนี่ค่ะ หมาเนี่ย เมื่อวานก็ทำแปลงหอมกูรู เสียหายหมดเลย หอมแบ่งกำลังจะขึ้น มันก็มาคุ้ยเขี่ยกัน เสียหายหมดเลย อันนี้ก็อีก สวนเราไม่มีรั้วเนาะ ไม่มีรั้วกั้น ก็เป็นแบบนี้แหละ ข้างหลังก็ไม่มีรั้ว ข้างหน้าก็ไม่มีรั้ว แล้วก็กว้างด้วย มีรั้วอยู่ติดบ้านนู้นหน่อยเดียว สี่ห้าช่องนี่แหละ ที่ติดบ้านนั่นนะ มีรั้วติดที่บ้านสี่ห้าช่องนะ นู่น ก็ มันไม่มี ไม่มีงบเนาะ งบจะก่อต่อมันไม่มี ก็เลยทำไว้แค่นั้นนะคะ งบน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไป หมามันก็เลยเข้าได้ทุกทิศทุกทางเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะเก็บผักสลัดก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวกูรูก็จะตามไปหานะคะ แต่มันก็ช้าหน่อย กูรูก็ งานเยอะอยู่คนเดียวเนาะ ยุ่งอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ กับงานผัก แต่ก็จะ ไปหา เพื่อนพี่น้องให้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ